สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยรวมของวันที่ 10 พฤศจิกายน 2567 เช่นเดิมครับผมก็เป็นการปล่อยต่องวดของวันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 นะครับผม แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูตัวเลขผลสรุปกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่ 10 พฤศจิกายน 2567 ตัวรูดเลขราชวางไว้ 2 3 4 ชุดวินวางไว้ 2 3 4 0 9 6 นะครับ ก็มาครบทุกตัวทั้งเลขวินและก็เลขรูดนะครับผม จะเข้ามากเข้าน้อย เข้าตัวใดไม่เข้าตัวใด เราก็มาดูกันเลยกันนะครับผม ผลฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออก 6 8 5 3 4 เข้าไปที่ รูด 3 ล่างครับผม เข้าไปที่รูด 4 ล่างครับผม เข้าคู่เจาะ <coughs> 3 4 ล่างครับผม ได้ 3 เด้งนะครับ ฮานอยกาชาดครับผม ฮานอยกาชาด เข้าหลักร้อย 3 นะครับผม เข้าหลัก 10 บน 4 ครับ เข้าหลักหน่วยบน 6 ครับ 3 ตัวแตก 3 4 6 ครับ เข้า 2 ตัวบน 4 6 ครับ ได้ 5 เด้งนะครับผม ฮานอยพิเศษครับผมผลที่ออก 5 2 5 3 4 เข้าไปที่รูด2บนครับ เข้าไปที่รูด3ล่างครับผม เข้าไปที่รูด4ล่างครับผม เข้าคู่เจาะ3 4ล่างครับผม ได้4เด้งนะครับ ฮานอยปกติครับผมผลที่ออก 16722เข้าไปที่รูด6บนครับผม เข้าไปที่รูด2ล่างครับ เข้าไปที่รูด2ล่างครับ นะครับได้3เด้งครับ ดูต่อครับผมฮานอย VIP ผลที่ออก 09280 เข้า0หลักร้อยครับ เข้ารูด9หลัก10บนครับผม เข้ารูด2หลักหน่วยบนครับผม3ตัวแตก092ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
2ตัวบนแตก 92ครับ
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
เข้ารูด0ล่างครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ได้ 6 เด้งนะครับผม
อะระหะโตสัมมาสัม
ได้6เด้งครับผมดีใจด้วยนะครับผม FC นะครับ
จิจฉามิ
ดูจากตัวเลขนี้ก็เข้าอย่างสวยงามนะครับผม
นาสังสิโน ธัมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาป
เรามาเช็คกันเลยนะครับผม เอาเฉพาะตัวรูดก่อนนะครับตัวรูดก็มี2 3 4 2เข้าไปกี่ครั้งครับ
ตุเม
2เข้าไป 1
โยมหาลาโภภวันตุเม
2 3 4 2เข้าไป4ครั้งนะครับผมตัวรูดนะครับ
วิเต นะโมพุทธายะ
3ครับ
วิราทะโยวิราโคนายังวิราหิงสา
1 2
วิราทาสีวิรา
3เข้าไป2ครั้งนะครับผม
ทิโย พุทธัสสะ
4ครับผม 1 2 3
มะ พุทธัสสะสวาโห
4เข้าไป3ครั้งนะครับผม
เพ็งเพ็งพาพา
เฉพาะตัวรูดนะครับผมเข้าไปทั้งหมด
สัมปติจฉามิ
3 2เป็น 5 5บวก4เป็น9นะครับ
สิโน มาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ
ตัวรูดเข้า 9ครั้งนะครับผม
พรหมาจะมหาเทวา
ดีใจด้วยครับผม
ลาภาภวันตุเม
คู่เจาะเข้าไปทั้งหมดนะครับผม
โยมหา
นะครับคู่เจาะเข้าไปทั้งหมด
วันตุเม
นะครับ
วิเตภาหุวันตุ
นะครับ1 2 3 4ไม่ใช่นะครับ1 2 3 4 4 4 คู่นะครับผม เข้า3 4ฮานอยเฉพาะกิจครับผม ล่าง เข้า4 6ฮานอยกาชาด บน เข้า3 4ฮานอยพิเศษล่าง เข้า92ฮานอย VIP บนนะครับผม เข้าคู่เจาะ2ตัวนะครับ4คู่3ตัวแตกไปที่3 4 6กาชาด092กาชาดนะครับผม นะครับสำหรับ3ตัวแตกนี้นะครับผมเมื่อวานนะครับผมเมื่อวานก็แตกไปนะครับผมนะครับ กาชาดเหมือนกัน VP นะครับผมนะครับ วันนี้ก็3ตัวแตกที่กาชาดและ VP นะครับผม มาดูต่อครับเลขราชวางอะไรไว้ให้นะครับผมวันที่11นะครับผม11เลขนาคราชวางรูดไว้นะครับผม เลขนาคราชวางรูดไว้7 8 9นะครับผม คู่วินครับผม6 7 8 9 0 1นะครับผม ก็มาวินกันเลยนะครับผม6 7 6 8 6 9 6 0 6 1ครับ
พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ
7 8
พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภา
7 9
ตุเมมหาปุญโญ
7 0
ลาโภภวันตุเม
7 1
มิเตภาหุอาติพุทธ
0 1ครับ
นะโมพุทธายะ วิระทะโย
8 9
โคนายังวิระหิงสา
8 0
สีวิราทาสา
8 1
ทิโย พุทธัสสะ
9 0
มามะ
9 1ครับผม เดี๋ยวเลขราชจะเน้นให้นะครับผม
เพ่งเพ่งปาปา สัมปจิต สิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ
เลขนาคราชนะครับผมเน้นไปที่รูด7กับ8นะครับ
ภาภวันตุเม
ครับผม
โยมหาลาโภภวันตุเม
ก็มี
พาหุอาติพุท
76นะครับผม
นะโมพุทธายะ วิระ
79 69นะครับผม
วิระหิงสา วิระทาสีวิระทาสาวิระ
78นะครับผม
พุทธัสสะมานีมา
79
พุทธัสสะสวะโห สัมปติ
นะครับผม
มิเพ่งเพ่งปาปาหา หารือรือ สัมปจิจฉามิ
70 นะครับ
นาสังสิโต
89 80 81 นะครับผม
พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา
แคปหน้าจอไว้ครับผม FC
ปาภวันเม
นะครับผม
มหาปุญโญ
นะครับ ตัวเด่นก็สังเกตไปที่รูดนะครับผมเป็นตัวหลักนะครับผมก็7กับ8 นะครับผม
มิเตปาวติพุทธมะอะอุ
นะครับ
นะโมพุทธายะ
เอาละครับผมท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี
โพธายะ
รวย
ระอิ
รวย รวย รวยครับผมสวัสดีครับ
วิราธาสีวิราธา